หนูหวีผมหนูเช็ดตัวเสร็จแล้วค่ะ เช็ดตัวเสร็จแล้วค่ะ อืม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  ไหนหนูตัวยาวหรือยัง <laughs> หนูตัวสูงขึ้นแล้วนะคะ นาเดียคนสวยของแม่ ว้าย ไม่เอาเหรอลูกไม่โชว์เหรอไม่อยากโชว์แล้วเหรอ ไม่อยากโชว์เหรอ อะไรคะ โอ้ลูกรักของแม่อืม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 รัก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 เขารักนาเดียนะรักนาเดียนะ ไหนเอาหน้ามาให้โชว์หน่อยสิคะโชว์หน่อยได้ไหมคะหน้า หน้าโชว์ได้ไหมคะอ่ะไป เอาเสร็จแล้วไปเลย ไปเลย